วันนี้แฟนพี่ต่ายไปไหนคะ ไม่ทราบ บอกหน่อยเร็วใครได้ไปตามไอจี ไม่ทราบเลยจริงๆนะวันนี้ นะยอมแล้วหรอว่าเป็นแฟน ยอมหรือไม่ยอมอ่ะ ทุกคนก็พยายามอยู่แล้ว จะให้ทำยังไงล่ะคะ แล้วก็บอกว่าไม่ใช่อ่ะ แต่ทุกคนก็ยัง ให้เราคว่ำกระดาน ให้เราคว่ำเรือ ให้เราคว่ำอะไรไม่รู้ต่อมีอะไร ทุกคนก็ยัง <laughs> ยอม มโนเก่งเก่ง <laughs> ก็เลยอ่ะ ก็เป็นดาราเนาะ เป็นนักร้องไม่พอเป็นดาราด้วยค่ะ ก็เลยขอตัวแบบดาราเลยบอ <laughs> โอ้ยรอดูแฟนกันวันเดย์ อุ้ยอยากถ่ายคอนเทนต์นี้มาก แต่ไม่มีจังหวะอะไรใดๆเลย ไม่ได้เจอคุณพงษ์เลยนะคะ ไม่รู้จะทำยังไง